Airniversary Camp&Cafe นะครับ ก็จะอยู่แถวแถวตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ แต่ถ้าที่จอดรถนี่จอดบริเวณหน้าร้านตรงนี้ได้เลยนะครับ จอดตรงหน้าร้านได้เลย มาทาง ถนนพระปกเกล้าซอย 1ตรงมาทางนี้ได้เลยครับ แล้วก็จอดรถบริเวณนี้
แพงกันนะ
ส่วนทางเข้านี่ก็จะอยู่ด้านใน
นี่ทางเข้านะคะ
ทางเข้านะครับ
ค่ะ ดูทางโน้นหน่อย แล้วก็มีตู้เค้กเนาะ
ครับ
ไปดูทางเข้าอีกทางหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นทางอันนี้จะเป็นโซนห้องแอร์ครับเป็นโซนห้องแอร์
อันนี้คือข้างหน้าเหรอคะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งครับ
ด้านข้าง
ประตูที่มาจากตลาดประตูเชียงใหม่
อ๋อประตูหนึ่ง พูด
วิ่งตรงมานี้ก็ได้ครับ
อันนี้ก็ได้อีกทางหนึ่ง
ได้เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นเค้ก homemade อันนี้เราทำเองที่ร้านทำเองนะครับ
อ๋อค่ะ
เจ้าของทำเองนะครับ
เจ้าของทำเองโอ้ยอดอร่อยค่ะ
ใช่ครับ อร่อย
ป่าเดิน
ถ้าด้านในนี้ก็จะเป็น
ไปค่ะ
จุดไฮไลท์คนชอบถ่ายรูป
อ๋อ
คนชอบถ่ายรูปจุดไฮไลท์ตรงนี้
คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใครๆก็มาถ่ายรูปตรงนี้เซลฟี่
อันนี้คือไฮไลท์ของทางร้านเราใช่ไหมคะ
ครับผม
ไปเดินค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ก็จะมีปลาด้วยเลี้ยง ส่วนด้านในก็จะเป็นที่นั่ง ก็จะมีปลาคาร์ฟ
อ๋อมีปลาด้วยเหรอคะ
มีปลาคาร์ฟด้วยครับผม
คือหย่อนขาได้ไหม ไม่ได้
ด้านขาก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กๆจะเล่นมากกว่าครับ
อ๋อค่ะ เดินไปค่ะ เดินผู้จัดการเดิน
นี่ครับ
อ๋อ อันนี้มีปลาด้วย
นี่ปลานี้จะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆตรงคูเมืองนี้เล่นน้ำได้
นี่นะคะ เออ อันนี้จักรยานรุ่นเก่าใช่ไหม
ใช่ครับจักรยานนี้เรียกแต่ว่าขับได้จริงนะครับ
อืมฝรั่งชอบ อ๋อ นี่ห้องน้ำเหรอคะ
อันนี้ห้องน้ำ
อ๋อ
จะเป็นไม้สนครับ
มีห้องน้ำ
ไม้สนนำเข้า
อืม โอเค
เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นสอง
ไป ค่ะชั้นสองกันนะคะ
อันนี้ก็จะลักษณะจะเป็นบ้านบนต้นไม้
อ่า รอพี่หน่อยนะ พี่จะตก นี่นะคะ สวยค่ะ
อันนี้จะเป็นบ้านบนต้นไม้นะครับ
โอ้จุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย ค่ะ
ตรงนี้ก็สบายสวัสดีครับผมพีระดลธนาจิตวิวัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการร้าน Airniversary Camp&Cafe นะครับ ร้านจะอยู่แถวๆตลาดประตูเชียงใหม่ครับผม
อืม
ร้านเราเริ่มขายมาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับเนี่ยเปิดมา
ร้านจริงๆเปิดมาปีนี้เป็นปีที่13นะครับแต่ว่าถ้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ปีที่3ครับเป็นสา เป็นเปิดใหม่ที่ตรงนี้ครับผมจะเป็นปีที่3แต่ได้โดยรวมแล้วเปิดมา13ปีแล้วครับ
เราเน้นอาหารแบบไหนฮะทางด้าน
อาหารเราจะมีทั้งอาหารยุโรปอาหารไทยอาหารเหนือเค้กของหวานมีทุกอย่างเลยครับ ที่นี่มีครบหมดทุกอย่างเลย
เรามีโต๊ะรับรองแขกประมาณกี่โต๊ะฮะ
มีโต๊ะทั้งหมดเนี่ยในร้านประมาณ100โต๊ะครับ
แล้วก็ช่วงโควิดนี่ไม่ทราบว่ามีผลกระทบอะไรไหม
ก็มีผลกระทบครับโดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติเนี่ยจะหายไปเยอะ ทั้งคนไทยคนจีนคนฝรั่งหายไปหมดนะครับแต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมาบ้าง นะครับแต่เราก็พยายามจัดโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อจะจูงใจลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการนะครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนนะครับก็จะเป็นช่วงเทศกาลมะม่วงนะครับจะมี ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมะม่วงเนี่ยอย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วงไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจะลด 20% นะครับผม
อาหารแนะนำอาหารพิเศษเรามีอะไรบ้างฮะ
ครับส่วนในเรื่องของอาหารแนะนำเนี่ยเราก็จะมีพวกสเต็กเนื้อออสเตรเลียน้ำจิ้มแจ่วครับก็จะมีสปาเกตตี้ต้มยำกุ้ง ก็จะมีพิซซ่าหน้าข้าวซอยครับ มีหลายอย่างเลยครับ
แล้วจะฝากเบอร์ฝากอะไรกับดูไหมฮะเบอร์โทรศัพท์ไปด้วย
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดว่าถ้าสนใจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบเส้นทางก็โทรมาสอบถามได้ที่ 053280996 นะครับถ้าเป็นเบอร์มือถือก็จะเป็นเบอร์ 0881384609ถึง10